สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องถามก่อนนะคะว่าคุณลุงชื่ออะไรคะ
ผมชื่อนรงค์แหวนนทิน
ค่ะแล้วคุณป้าล่ะคะ
เพลินสายมาแก้ว
คุณป้าเลยนะคะถ้าดูจากการนั่งคุยกันตรงนี้แบบชิลๆเราจะไม่ทราบว่าสองท่านนี้เราอยากจะจริงๆทั้งสองท่านดูแข็งแรงมากจริงๆแล้ว
ค่ะ
ใครที่เข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลเบญจรงค์อะคะ
ดิฉันค่ะ
อืม
คุณป้าใช่ไหมคะคือ
ค่ะ
ด้วยส่วนตัวแล้วคุณป้าทำอาชีพอะไรคะ
ค้าขาย
ค้าขายนะคะเกี่ยว
ค่ะ ขนมทอด
ส่วนตัวแล้วเนี่ยคุณป้าเป็นโรคประจำตัวอะไรก่อนไหม
ไอ้ความดันสูงไขมัน
มีสองอย่างเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อก็คือมีความดันสูงแล้วก็ไขมัน
ค่ะ
คือตรงเนี้ยคุณป้าได้รับการรักษาต่อเนื่องอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ต่อเนื่องค่ะ
แล้วที่เราได้ทราบกันก็คือว่าคุณป้าเป็นผู้ป่วยอีกหนึ่งท่านที่มีภาวะเสี่ยงเกี่ยวกับการที่จะเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตแบบเฉียบพลันถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อาการตอนที่เริ่มต้นนี่เป็นยังไงคะ ตอนที่คุณป้ามีอาการ
ค่ะ มันสู้ขึ้นอ่า
ก็คือมันจะรู้สึกชา
สู้ขึ้นชาแล้วก็นี่เท้าหมดอ่อน
ตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ อ๋อตั้งแต่ช่วงนี้เลยใช่ไหมคะก็คือเหมือนลักษณะของอาการว่าแขนกับขาไม่มีแรง
อ่อน ค่ะ ค่ะแล้วก็พูดไม่ได้หากว่าถ้าหากว่าเป็นอย่างป้าอย่างเงี้ยรีบมาเลยภายใน
อ๋อ
ไป3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงค่ะเนี่ย
อือฮึภายใน3ชั่วโมง
ค่ะ
ครับ
ก็จะสามารถคือแบบ
อ่า
เรียกว่าจะเรียกว่าเป็นชีวิตก็ไม่เชิงนะแต่ไม่แน่นะคะถ้าไม่ทันเนี่ยคุณป้าอาจจะไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ ใช่ ใช่ถ้ามีอาการแบบเนี้ยรีบมาเลย
ถูกต้องครับ
อือฮึอย่าไม่ต้อง
อย่างป้าอย่างเงี้ย
ค่ะๆอือฮึ
ไม่ต้องมัวคิดอะไรเลย มาก่อน
อือหือ
ค่ะ
ฝากถึงญาติๆด้วยดีกว่าเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็นนาทีนั้นเนี่ยคุณป้าเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัว
อืมอืม ใช่
แต่ว่าคุณลุงนี่เต็มๆเลย
ผม จะแนะนำให้เขา
อืม
ค่ะค่ะ
คือจะมีที่นี่อย่างเดียวโรงพยาบาลมันจะรวมยาตัวนี้ ยาที่อื่นมันไม่ค่อยมี
อือหือ
นะ
อือหือ
ไม่ค่อยมี คือผมจะแนะนำมาถ้าโรคเป็นโรคคนนี้ผมต้องคือเจอที่ไหนต้องให้รีบมานี่เลย
อือหือ คือที่โรงพยาบาลเบญจรงค์
ครับเบญจรงค์
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของผู้